สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง อยู่ข้างนอกนะคะ แม่สิเฮ็ดอันอกไก่นะคะ อกไก่ทอดนะคะ แต่ว่าแม่บ่ปาดเป็นชิ้นนะคะ แม่ตำค่ะพี่น้อง นี่ เนี่ย เหมือนกับเฮาเฮ็ดเป็นแบบนักเก็ตนักเกิดนั่นแหละค่ะ <laughs> อันนี้อีสานเด้อค่ะเด้อ นักเก็ตอีสานนี่ค่ะ มันมีเครื่องบดค่ะพี่น้อง ตำเอาค่ะพี่น้อง นี่ แม่สิเฮ็ดไปทอดใส่วันเกิดหลานชายนะคะ นี่ ได้ตำเอาค่ะพี่น้อง เด็กน้อยบ่หลายคนบ่ได้ดอกตี้เบิ่งส่ง แม่ก็เลยเฮ็ดลองไปเฮ็ดให้เพิ่นชิมลองเบิ่งเนาะ เนี่ย ตำให้มันละเอียดดูเด้อค่ะพี่น้อง ให้อก ไอ้แบบที่ว่าที่เฮาหั่นเนี่ย ละลายนะคะ แยกออกจากกันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย นี่ค่ะ ตำคือจั่งทอดมันปลาแหละค่ะ แต่อันนี้สิเป็น แม่บ่ใส่พริกเนาะค่ะเนาะ แม่สิใส่กระเทียม แม่ใส่กระเทียมสามกีบ ใส่รากผักชี แล้วแม่ก็บ่ใส่หยังก็ค่ะ พริกไทยค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยบางคนเพิ่นก็สิกินเผ็ดบ่ได้เนาะ เฮ็ดแบบบ่ใส่อันนั้นเลยค่ะ ใส่เกลือแล้วก็รสดีหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง บ่เฮ็ดรสจัดนะคะ เฮ็ดรสแบบแซ่บเลยค่ะ ก่อนที่เฮาสิเอาอกไก่ที่เฮาหั่นลงไปตำนะคะพี่น้อง เฮาก็ตำเครื่องของเฮาให้ละเอียดก่อนค่ะ ตำรากผักชีกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะคะ ตำซะเลยนะคะ กับเกลือกับรสดีเฮานั่นนะคะ แล้วเฮาค่อยมาอกไก่ลงไป แล้วก็ตำนะคะ ตำให้นวลนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เวลาเฮาไปทอดมันก็ค่อยงาม เวลากินก็แซ่บนะคะพี่น้อง แต่บัดแม่สิใส่แป้งหน่อยนะคะ เพื่อว่าถ้าเฮาบ่ใส่แป้งมันสิบ่มีความนุ่มพี่น้อง มันสิแข็งไปนะคะ เราต้องใส่แป้งไปนำนะคะ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันใส่นะคะ ให้อกไก่ละเอียดก่อนนะคะ ตำไปเรื่อยๆ อารมณ์ดีๆ ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็ทอดหลายๆ เติบอยู่ส่ง สองอกนะคะพี่น้อง อกหนึ่งน้อยหน่อยหนึ่ง อกหนึ่งใหญ่นะคะ ขนาดเจ้านายยังมักเลยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดชุดก่อนนี่ แซ่บว่าซั่นว่า สิมีแต่ไก่นะคะ สิบ่มีแป้งหลาย เพราะว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บ่ใส่แป้งหลาย อยากเฮ็ดก็เฮ็ดกินก็เฮ็ดลองเบิ่งเลยค่ะเฮ็ดคือแม่นี่ล่ะ ซื้ออกไก่มาก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่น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 นะคะหั่นชิ้นน้อยๆนะคะ จะได้ตำแหลกง่ายๆมีเครื่องปั่นกับเครื่องปั่นโลดจ้ะง่ายดี ละเอียดพร้อมนะคะ แต่ว่าแม่บ่มีจ้ะพี่น้องซื้อยามใดก็พังยามนั้นแม่ก็เลยบ่ซื้อ คันมีเครื่องปั่นก็จะเฮ็ดดูค่ะพี่น้อง ตำเอาก็ขี้คร้านจั่งซี้ล่ะ ปวดแขน แต่ว่าตำแซ่บเด้อตำแซ่บกว่าเครื่องปั่นเด้อพี่น้อง โอ้ยหอม หอมกับกระเทียมกับรากผักชีแม่ใส่ รากเดียวเลยค่ะผักชีบ่ใส่หลายนะคะเพราะว่าเด็กน้อย ให้เด็กๆ ตอนนี้ก็กำลังได้เด้อพี่น้อง นั่น กำลังนวลค่ะเห็นบ่ ฝนตกค่ะห้องบึ้มๆมีแต่ห้องมีแต่ฝนโอ้มีแต่ฟ้า เอิ้นลูกเอิ้นเต้าเมียบ้านแล้วคือได้บูฝนก็ได้ เป็นแต่เขา สุกย้อนบ่ล่ะค่ะพี่น้องเป็นแต่เขาเหลืองย้อนบ่ แต่เขาออกห่วงได้กินบ่ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เอาสายตาเบิ่งเอาค่ะ ถ้าบ่ละเอียดก็สิเป็น อันชิ้นของไก่อยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งง่ายๆดอก ถ้าละเอียดก็สินวล นี่ดึงสากออกมายากก็แสดงว่า ไก่แล้วเด้พี่น้องนี่ เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ดึงสากออกมายากก็แสดงว่าใกล้แล้ว เฮียย่อยเฮียยางเอาแห้งเอาฝน ตำไปนำค่ะไปอยู่พุ่นไปตำมันก็สิ บ่ทันกินพี่น้อง ตำไปห่อไปพร้อม อือหือ เมื่อยเด้อจ้ะ ฝืดแล้ว โอเคแล้วจ้ะ เดี๋ยวต่อไปคือแป้งละบัดนี้ แต่ป่านนี้บ่ค่อยพอใจอยู่นี่ ตรงนวลๆ มันจั่งแซ่บค่ะเวลากิน โอเค เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไปเอาแป้งมาใส่ก่อนจ้ะ แป้งก็ได้ โอเคป่ะ ใส่แป้งทอดกรอบนี่แหละจ้ะ ง่ายๆ เลย ใส่แป้งไปจักสอง โอ้ เอาสามค่ะพี่น้อง ใส่สามไปเลยค่ะ บาดนี้ก็ค่อยๆ ได้บาดนี้ เนี่ย ถ้าเราสากลงไปเลยนี่ก็คือฟงออกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ งาม งาม งามนะคะ งาม เดี๋ยว เข้ากันแล้ว เหยาะให้แป้งเข้ากันได้บาดนี้ แป้งเข้ากันก่อนค่ะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแฮง เอาแฮง บ่มีพัดลม พัดลมบ่ได้เอามา นี่ค่ะ เข้ากันแล้วค่ะพี่น้อง นี่ งามแล้ว เดี๋ยวนี้จั่งใด๋สินี่วะติ น้ำมันค่ะ <laughs> เอาน้ำมันมาหยอดจ้ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะคะ แม่ขอเปิดเอาน้ำมันก่อน บ่ได้เตรียม เบิ่งเหี่ยแม่ โอ้ย เหี่ยแม่พี่น้อง อึบ เอาน้ำมันก่อน กาวเลย โอ้ มีซ้อนอยู่ลืม ซ้อนหนึ่งค่ะ น้ำมันซ้อนหนึ่ง นี่น้ำมันซ้อนนี่ เนี่ย น้ำมันซ้อนหนึ่งนะคะ นี่ ลอยออกรถ บ่ต้องห่วง ง่ายๆ เนี่ย ออกง่าย บ่มีติด อ่ะ ดาดี้ เอาดิ ลงเห็นไหม ดาดี้ Put it back for me. Thank you. เนี่ย ออกเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เนี่ย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักใส่ถุง พลาสติกไว้ดีมึง โอ๊ะ ใส่ถุงเลย ยามที่ไปทอดก็ค่อยเอาไปเกลี่ยแป้งทอดอีกเทื่อนึงนะคะ เอาแป้งลงถาดนะคะ ทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บ เนี่ย ลอย อันนี้สิเราจะไปทอดนะคะ ใส่แล้ว เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวอันนี้จะไปทอดลองเบิ่งจ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขอตัวไปทอดจะข้าวกันเลยค่ะ มาพามาเบิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ